สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนักร้องนำชื่อโบลิ่งนะครับ เป็นไงครับแสง รู้สึกยังไงกับคำว่าเหมือนเดิมครับ
ทุกๆวัน เราไม่เคยมีแฟน แต่ถ้าเรารักแฟนสักคน เราก็ต้องรักดนตรีให้เท่ากับแฟน นี่คือคำว่าเหมือนเดิมของผม
รู้สึกยังไงกับคำว่า MODIRA ครับ
หน้าก็เหมือน
อ่ะแล้วรู้สึกยังไงกับคำว่าเหมือนเดิมครับ
ยังอยู่กับเพื่อน เดิมๆ
MODIRA คืออะไร MODIRA ก็คือ นักดนตรีครับ แล้วก็ความฝันแล้วก็ ความรักครับ